Resident Evil 7 ปฐมบทแห่งการเริ่มต้น ลืมตาตื่นขึ้นจากความมืด คำถามมากมายเกิดขึ้นในหัวของเรา มาทำอะไรที่นี่ เรามาที่นี่ได้ยังไง สัญชาตญาณบอกให้เราหาทางออกจากบ้านหลังนี้ ฉันควรเอาหินทุบใส่พวกมัน ภาพครอบครัว พ่อ แม่ และลูกๆสองคน พวกเขาเป็นเจ้าของบ้านหลังนี้หรือเปล่า ทว่าใต้ปล่องไฟซ่อนกลไกประตูสู่ห้องหลบภัยของบ้านหลังนี้ ฟิลถูกซ่อนเอาไว้เหมือนกับว่ามีใครบางคนจงใจเอามันมาเก็บไว้ที่นี่ ออกจากห้องด้านขวามือคือประตูที่เหมือนไม่ได้ใช้มานาน ทว่ากลอนประตูถูกล็อกเอาไว้ ห้องใต้บันไดเต็มไปด้วยตุ๊กตาถูกแขวนเอาไว้ติดกับฝ้าเพดาน ทว่ามันหมายความว่าอะไรกันแน่ ถัดไปเป็นห้องครัวที่เชื่อมสู่โถงทางเดินด้านหลัง ภายในห้องครัวมีร่องรอยของการทำอาหารเสมือนว่าเคยมีคนอยู่ที่นี่มาก่อน อย่างไรก็ตาม เศษซากอาหารภายในห้องนี้เกินกว่ามนุษย์ปกติจะทนได้ ตู้ถูกโซ่ตรวนล็อกเอาไว้ นายต้องมีกุญแจเพื่อออกจากที่นี่ บันทึกวิดีโอบ้านของครอบครัวเดเรลิก บางทีวิดีโอนี้อาจมีคำตอบของการออกจากบ้านหลังนี้ก็ได้1 มิถุนายน 2017 เวลา 4:23 น.บันทึกภาพโดยแคลนซี่ จาวิส สถานที่บ้านร้าง บ้านเดเรลิก 1 มิถุนายน ซักซ้อมและดูสถานที่จริง บ้านผีสิงดาวี่
Boo.
Where did you find this guy?
นายไปหาหมอนี่มาจากไหน
Give me a break, Pete. Hey,
ใจเย็นก่อนสิ พีท
I only work with professionals.
เฮ้ยทีมงานของฉันมันต้องมืออาชีพสิ วะไม่ใช่แบบนี้
Speaking of which, make sure the sound is right this time.
แล้วก็ คราวนี้ระบบเสียง
I don't want a repeat of Amarillo.
ต้องเป๊ะโอเคไหม ฉันไม่ อยากให้เกิดเหตุการณ์แบบ
That was 2 fucking years ago.
เดียวกับที่อามาริโล
I don't do ADR.
แต่นั่นมัน2 ปีแล้วนะแต่ฉันไม่อัดเสียงซ้ำไอ้หน้าใหม่คนนี้
This new guy? I'm not feeling it.
ฉันไม่มั่นใจเลยวะ
Again?
อีกแล้วเหรอ
Don't be surprised if we have to make a change.
ถ้ามีอะไรเปลี่ยนแปลงฉันไม่ชอบให้มีอะไรที่คาดการไม่ได้
New plan.
เอาละแผนใหม่นะ
We do a walkthrough of the inside first,
เราเข้าไปใน บ้านก่อนเราค่อย ถ่ายฉากเริ่มต้น
then we shoot the intro.
Just like we always do.
แล้วมันต่างจากปกติยังไง
Just
วะ
try to say the show's name this time, okay?
คราวนี้แค่นายอย่าลืมบอกชื่อ รายการด้วยก็แล้วกันไม่ต้องห่วงนะ
No problem. Tonight on Sewer Gators,
คืนนี้พบกับ Sewer Gator ไอตัวแสบเห็บหมาหน้าเฮ่
another worthless fucking shit. Happy?
พอใจไหม
Ecstatic.
กูปลื้มมาก
Are we rolling?
เอาล่ะพร้อมจะลุยแล้วยัง
All right, let's go.
ไปกันเถอะ
Get out of the way.
ถอยดิกูเอง
It's locked.
มันล็อก
After you.
เชิญคุณมึงก่อนเลย
So, why are we in hell this time?
เอาละ ทำไมเราต้องมาที่แบบนี้ด้วยวะ
Do you ever prep?
นายเคยเตรียม ตัวมาก่อนบ้างไหม
What's the prep? Shitty house, spooky sounds.
เตรียมตัวทำเฮ่อะไรล่ะก็แค่บ้านร้างเสียงหลอนๆนิดหน่อยก็ขายได้แล้ว
Ooh, is it haunted? Fuck you.
เชี่ยเอ้ย
I was an anchor, you know?
ฉันเป็นคนดำเนิน รายการนะเว้ย
Weekend sub, Pete. Not anchor.
นายน่ะตัวสำรองพีทไม่ใช่เบอร์หนึ่ง
What's that?
Nothing.
มึงว่าไงนะไม่มีอะไร
What's the story, Andre?
เรื่องราวเป็นยังไงนะอันเดร
Abandoned farmhouse, missing family, foul play suspected.
บ้านสวนถูกทิ้งร้าง ครอบครัวหายไป ฆาตกรรมอะไร จำพวกนั้นปกติก็เป็นแบบนี้แหละ
The usual.
How long did you say this place has been abandoned?
นายบอกว่าที่นี่ไม่มีคนอยู่มากี่ปีแล้วนะ
3 years.
3 ปี
Clancy,
แคลน ซี่
get a shot of this.
มาถ่ายตรงนี้หน่อย
This will make a great cutaway.
ช็อตตรงนี้เอาไปใช้ได้
So,
ตรงนี้ ที่ที่ฮิลบิลลี่โจนและครอบครัวของ
Hillbilly Joe and his family go missing.
Not hillbillies, the Bakers.
เขาหายตัวไป ไม่ใช่ฮิลบิลลี่เว้ย
Jack and Marguerite Baker.
นามสกุลเบเกอร์ต่างหากแจ็คและมาร์กาเร็ตเบ
They were quiet, not backward.
เกอร์ พวกเขาแค่ไม่สุงสิง กับใครแต่ไม่ใช่
A lot of bad rumors about their son, Lucas.
พวกหัวโบราณ เอาเหอะแต่ฉันเคยได้ยิน เรื่องแย่ๆของลูคัสของลูกชายของพวกเขาไอ้หมอนี่มันตัวแสบเลยล่ะ
Bad seed, apparently.
Ah, shit.
แม่งเอ้ยรู้งี้ ไม่น่าใส่รองเท้าแพงๆมา
I knew I should have worn my good shoes. Oh, shit.
แต่เอาเถอะ
Glad I had my shots.
ฉันได้มุมถ่ายของฉันละ
Although, this would make a great backdrop.
ตรงนี้ใช้เป็นฉากหลังได้ด้วย
Andre, what do you think?
ไหนคิดว่าไงอันเดร
Andre?
อันเดร
Andre! Andre! Clancy, you see where Andre went?
แคลน ซี่อันเดรมันหายไปไหนแล้ววะ
Where is he?
เขาหายไปไหนพระเจ้าไม่อยากจะเชื่อเลย
Unfucking believable. This is the last time I work with that guy.
คราว หน้ากูไม่ทำงานกับไอ้เฮ่นี่ละ
I mean, producers, they come and go, but
ฉันหมาย ถึงพวกโปรดิวเซอร์นะ
a good cameraman like you, Clancy,
มาแล้วก็ ไป แต่ตากล้องดีๆแบบนายล่ะ
you stick with me.
ว่าไงแคลนซี่นายตามฉันมา
What the fuck was that?
นั่นมันอะไรวะ
Did you hear that?
ไหนได้ยินไหม
Andre? Where the fuck is he?
มึงหายหัวไปไหนวะ
Andre, where are you, man?
อันเดรนายอยู่ไหนวะเพื่อน
What the hell?
นี่มันอะไรวะ
You gotta be fucking kidding me.
อย่ามาล้อกูเล่นนะเว้ย เอาละแผนใหม่
All right, new deal.
เราหาอันเดรให้เจอแล้วเพ่นจากนี่กันช่างหัวแม่งรายการทีวีหานี่แหละ
We find Andre and we go. I mean, fuck this show. You first.
นายลงไปก่อนแล้วกัน
Need a nice hero shot of me
แล้วค่อยถ่ายย้อนขึ้นมาตอนฉันเป็นฮีโร่ปีนบันไดลงไป
coming down the ladder. So,
เอาละ
you first.
นายลงไปก่อนนะ
What do you see?
เจออะไรบ้างไหม
What is it?
มีอะไรไหมกระดาษใบเดิมแต่กลับเปื้อนเลือดย้ายมาหน้าทีวีได้ยังไง อีกทั้งกุญแจประตูหลังถูกมาวางไว้อย่างจงใจ มีใครกำลังเล่นตลกกับเราอยู่หรือเปล่าชายชราที่เดินผ่านหน้าเราไป เขาหายไปแล้ว หรือทั้งหมดจะเป็นเพียงภาพลวงตา ประตูล็อก ดูเหมือนว่าประตูนี้จะเปิดสู่ด้านนอกได้ แขกผู้มาเยือน5คนถูกฆาตกรรม แต่ถูกสังหารที่ไหนไม่มีใครรู้ ไม่มีเบาะแสอะไรเลยที่บอกว่าพวกเขาตายตรงไหน กุญแจห้องใต้ดิน หรือพวกเขาจะจับตาดูเราจากเฮลิคอปเตอร์
Did you find what you were looking for?
นายเจอสิ่งที่นายตามหาหรือยัง ใคร พูดน่ะ
What the fuck is going on?
นี่มันอะไรกัน เนี่ย
What do you mean?
หมายความว่าไง
Everything seems fine to me.
สำหรับฉันแล้วทุกอย่างก็ปกติดีนี่
Just remember,
แต่นายจำไว้ให้ดี
all doors can be opened.
ประตูทุกบานเปิดออกได้ทั้งหมด
If they couldn't,
แต่บานไหนที่เปิดไม่ ออก
they wouldn't be doors.
แสดงว่านั่นไม่ใช่ประตู
What?
ยังไงก็ตาม
But some doors must remain closed.
ตอนนี้ประตูบางประตูนั้นควรปิดเอา ไว้ก่อน
For now.
Welcome to the family, son.
ยินดีต้อนรับแกสู่ครอบครัว
Still. We gotta get the hell out of here.
เราต้องหาทางออกจากที่นี่
Ethan,
เ
you were right.
ขาพูดถูก
I did lie to you. I shouldn't have.
ฉันโกหก คุณฉันไม่ควรทำแบบนั้น
All I can say
ที่ฉันพูดได้ทั้งหมดตอนนี้
is if you get this,
ถ้าคุณได้ยินข้อความนี้แล้วก็
stay away.
จงหนีไป
Where am I?
ฉันอยู่ที่ไหน
What the hell?
Rise and shine, sleepyhead.
ตื่นได้แล้วเจ้าคน ขี้เศร้าได้เวลาอาหารเย็นแล้ว
It's time for supper.
Who are all you people?
พวกคุณเป็นใคร
Eat it. It's good.
กินซะ
Dumb some bitch wasn't no good if it hit him.
กินซะสิ อร่อยนะ ว่าไงเองรังเกียจของพวกนี้หรือไง นี่สุภาพกับแขกของเราหน่อย
Yeah.
Damn old man, not again! Get out the way, Marguerite.
เธอช่วยหลบหน่อยมาการิต
Hit boy's got to eat.
พ่อหนุ่มคนนี้ต้อง กิน
He got to have his supper.
เพราะมันได้เวลาอาหารเย็นแล้ว
Come here, boy.
มานี่มา
Let's do this. Come
กินนี่สิเดี๋ยวก็ชิน
on. Come on. Come on.
Oh shit, oh shit, oh shit, he's not eating it, Jack!
ไม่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 นะ ทำไมเขาไม่กินล่ะ
He's not eating it!
Shut the hell up, Marguerite!
หุบปากมาการิต
Get the hell out of here!
ออกไปซะ
You're a son of a bitch!
ทำไ
Oh, I can't believe it, you son of a bitch!
มแกถึงไม่กินอาหารของฉัน
This was supposed to be a very special feast.
แกไม่รู้หรือไงว่านี่เป็นของดีๆทั้งนั้น
Come on, boy.
มานี่สิ กินซะ
Welcome to the family, son.